อูก็รับ
มันเป็นงานดั้งเดิมอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนที่มีรถ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
เนี่ยแล้วก็เนี่ย สัตว์แตก ครับ ปกติ
ไอ้พวกนี้เราเก็บได้ครับเก็บไปจากอู่เลยก็ได้ก็อีกประเด็นหนึ่ง อันนี้ผมก็ขายตามสภาพ แค่ปลายังรั่วซึมเยอะเนี่ยครับไม่มีอะไรเลยสายตัวนี้มันแข็งเนี่ย
ครับ
รัดงั้นยังไงมันก็ไม่อยู่ก็ต้องไล่เปลี่ยน อีกไม่กี่บาทหรอก ที่จะเข้าลงก่อนได้นะครับ ดูรถใหม่ก่อน อ้าม
แตก
เก้าอี้ไหม เก้าอี้
แตกยาวอยู่ ช่วงล่างถูกใจ เกิดชุดบนใหม่ก็ หล่อเลย ผลดีจริง
อย่างชุดบนมันถ้าจะเอาไปใช้เอาทุนคืนก่อนมันใช้ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่มีปัญหาอะไร พอรถมันเกี่ยวอยู่รถไม่ได้จอดครับ รถเกี่ยวอยู่ แถวสะพานใหม่ครับสะพานปิงแม่น้ำปิง
บนก็ทำใหม่หมดนะล่างสุดยอดเลย
ใช่ครับ
เก็ต ภารกิจตามหาน้อง นำทองนะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะจัดเป็น EP 1นะครับผม น้องนำทอง คันนี้เขาปล่อย 45 นะครับผมเป็น JO8C TB นะครับผมเครื่องเต็มแล้วแน่นเดี๋ยวช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ครับ เต็มๆเลยครับคันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่พรประภัสสรนะครับผม โอ้ผลดีมากครับ ต้องหนีเข้าร่มกัน ก็เนี่ยครับ เมื่อกี้เขาก็ขับให้ดูแล้วแหละ นี่ก็จะเป็น EP นะครับผม EP <laughs> 1ครับ ตามหาน้องขนทองครับโอ้ยน้องนำทองครับผม มาเจอกับฝนพอดี นี่ครับ ก็อยู่อู่ นี้พอดี ช่างก็กำลังทำงานโอ้อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ คันนี้ปล่อยอยู่1.3 ล้านครับนี่คันนี้สเปคเต็มๆเหมือนกัน คันนี้ใหม่กริบใหม่แกะกล่องเดี๋ยวเราพาไปรีวิวกัน โอ้ไปรีวิวให้ใกล้ๆไม่ได้นะครับมีฝนตกพอดีเลยเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคคร่าวๆให้ดูนะ เป็น ตัวเดิน 12 ครับผมปั๊ม 23 แล้วก็เครื่อง JO8C นะครับผม ปากตู้ช่วงล่างทำกับอู่พรประภัสสรนะครับ ช่วงตู้ไส้ในนี่คือทำหมดแล้วทำกับอู่ประภัสสรหมดไป 180,000นะครับผมไม่รวมพวกโซ่พวกอะไรนะ ก็คือโซ่เซอร์อะไรเนี่ยลูกค้าซื้อมาให้อู่เขาทำให้อู่เขาใส่ให้ครับเช็คช่วงล่างใหม่เมื่อปีที่แล้วช่วงล่างคลิปมากครับผม ปากเกี่ยวเป็นปาก3 เมตรนะครับลูกดาวใหม่ครับผมเป็นเกลียวดันแล้วครับคอสปริงมีตัวคลายคอด้วยครับตัวนี้ แต่ว่า ชุดอุ้มยังเป็นท่อแบบนี้นะยังไม่เป็นท่อน้ำพุจะสามารถแปลงได้ผมท่อน้ำพุเป็นไหน แปลงเป็นท่อน้ำพุอ่ะ40,000 บาท สวยสวยอยู่ครับคันนี้ก็ถามว่าสมราคาไหมก็สมนะ